สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็ออกสายอีกนะครับ วันนี้ก็ออกสาย สายมากเลยนะครับ ปกติงานเชียงใหม่จะออกไม่เกินสามทุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ แต่ว่าเที่ยงคืนแล้วคือผมต่อตู้แล้วนะ ต่อตู้แล้วก็ออกมาจอดอยู่ตรงปั๊มปตทเนี่ยครับ หน้าคลังสินค้านี่แหละนะฮะ ก็กินกาแฟนะครับ แล้วก็ กะว่าแบบวิ่งยาวๆเลยคืนนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะง่วงตรงไหนนะ แต่ว่าก็ต้องขับไปก่อนนะครับ จะขับไปก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลง ลงของสามที่นะครับ ถ้าถึงที่แรกประมาณบ่ายสาม บ่ายสอง บ่ายสามเนี่ย ที่ที่สองก็ประมาณบ่าย ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไป ถึงบ่ายสามไหมนะ แต่ก็จะพยายามจะไปให้ถึงที่แรกบ่ายสาม เพราะบ่าย สี่โมงเราก็จะไปลงที่ที่สองนะครับ พอที่ที่สามเนี่ย ถ้ามันประมาณสักห้าโมงหรือห้าโมงกว่า เราก็ยังขอ เวลากับ เอ่อ สาขาที่ที่สามได้นะครับ ที่สุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่สุดท้ายแล้วไงนะครับ อ่า ถ้าเกิดห้าโมงสักประมาณห้าโมง ห้าโมงกว่าๆ เราก็สามารถที่จะขอเข้าได้นะ เพราะว่ามันเหลือสาขาเดียวไง อ่า ก่อนเราก็กินกาแฟให้เรียบร้อยทุกคนจะได้จอดทีเดียวนะเพราะว่าผมเองก็ขี้เกียจลงจากรถด้วยเพราะว่าฝนตกตอนนี้ก็ฝนฝนตกน่าจะตกทั้งคืนวันนี้นะครับแล้วก็เราก็คงจะวิ่งด้วยความเร็วไม่เร็วมากนะครับประมาณสักหกสิบนี่แหละหกสิบเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบก็น่าจะไวแล้วแหละแต่ว่าก็น่าจะวิ่งประมาณหกสิบห้าเจ็ดสิบนี่แหละประมาณนี้นะครับ ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะ วันนี้เราออกสายมากครับปกติงานเชียงใหม่ก็จะออกไม่เกินสามทุ่มครับสามทุ่มนี่คือว่าแบบ ขับแทบจะไม่ได้พักแล้วนะอืมเพราะว่าถ้าออกสามทุ่มเราจะไปถึงเชียงใหม่ประมาณบ่ายสามบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามถ้าไม่ได้นอนเลยนะถ้าถ้าเอาแบบไม่นอนเลยอ่ะ ถ้าแบบไม่จอดพักเลยอ่ะนะครับก็มีจอดแบบเติมก๊าซมั่งจอดพักมั่งครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับก็ธรรมดานะครับก็ไปแบบธรรมดาแหละแต่ว่าถ้าจะให้จอดนอนแบบอย่างน้อยสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยคือยากนะยากที่จะทันเพราะว่าแต่ถ้ามันก็แล้วแต่งานก็เหมือนกันบางทีงานมันไปที่เดียวนะ อ่าอย่างบางทีงานแต่ว่าเชียงใหม่บางทีมันก็ไปสามที่สองที่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าไป สามสี่ที่ ถ้าออกสามทุ่มนะ ไม่ต้องมาคาดหวังเลยครับยังไงก็ได้นอนคืนแน่นอน ถ้าเรานอนคืนถามว่าถ้าไปไม่ทันมันนี่ไหมมันก็ จริงๆอ่ะเขาก็อยากให้ไปให้ทันนะครับ แต่ถ้านอนคืนมันก็เสียเวลาเราด้วยนะเสียเวลาเรามากๆเลยนะครับเราไปแค่ มันเฉลี่ยแล้วมันตกมันไม่คุ้มอ่ะนะถ้าเกิดเราจะไปนอนค้างหลายวันนะนะผมโอเคก็ประมาณนั้นเนาะ งานห้างเป็นงานราคาถูกแต่ก็จริงครับแต่มันก็อาศัยว่าทำรอบได้นะครับมันอาศัยว่าทำรอบได้แต่เมื่อไหร่ถ้างานห้างมันทำรอบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับปัญหาเกิดเลยนะปัญหาเกิดก็คือว่าค่าใช้จ่ายไม่พอใช้แน่นอนนะเพราะว่างานห้างเนี่ยมันมันเป็นราคาที่ถูกมากแล้วก็แต่ว่ามันก็อาศัย อาศัยทำรอบเอานะอาศัยทำรอบทำเที่ยวเอาอะไรประมาณนี้ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็ กินกาแฟเสร็จกว่าจะออกได้กว่าจะเครื่องร้อนนะผมเนี่ยนะเป็นประเภทแบบเครื่องร้อนช้านะ แต่พอเราได้ขับแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะจอดนะขี้เกียจจอด ยิ่งถ้าเป็นช่วงประมาณสัก เลยเที่ยงคืนไปเนี่ยผมแทบจะไม่อยากจะจอดเลยเพราะว่า ผมจะไปง่วงช่วงประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยจากสามทุ่มสองทุ่มไปหาเที่ยงคืนเนี่ยผมจะง่วงมากเลยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ ขับรถแล้วลำบากมากนะมันง่วงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ นี่ก็ เหมือนเดิมครับผมเชียงใหม่เหมือนเดิมเนาะ หลายๆคลิปผมก็ทำลงไปแล้วก็ น่าจะเป็นงานเหมือนเดิมมาแหละนะ ก็อยากจะทำคลิปอะไรแบบใหม่ๆดูนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย จริงๆผมมาทำรอบนี้ผมตั้งใจตอบหมดเลยนะถ้าใครถามอะไรมาอย่างเช่นไปเชียงใหม่เหลือเท่าไหร่อ่าอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ค่าเที่ยวคงพูดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็น มัน ถ้าอยากรู้ว่าหลังไมค์มาหาผมดีกว่าเรื่องค่าเที่ยวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดไปในคลิปแล้วเนี่ยมันปัญหามันเยอะนะครับ ปัญหามันเยอะไม่ใช่ปัญหากับใครหรอกปัญหาแบบ คนที่เขาไม่อยากให้พูดเนี่ยนะครับ ไม่รู้ไม่เป็นไรนะ ผมว่ามัน เขารู้กันทั้งนั้นแหละว่าราคาค่าเที่ยวหรือว่าต้นทุนอะไรกำไรมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่าก็มันมีคนไม่อยากให้พูดเนาะพอพูดไปแล้วมันก็ อย่างนั้นอย่างนี้อีกโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเจอที่เชียงใหม่ก็มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ บรรยากาศถนนสายเอเชีย ตอนเวลาตีสองครับ ฝนตกครับรถบรรทุกเขาจอดนอนกันหมดแล้วไม่มีใครวิ่งครับ อันตรายครับ แต่ว่าวันนี้เราพรุ่งนี้เราไม่อยากนอนค้างคืนนะครับ อยากจะไปให้มันได้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่รถบรรทุกเขาส่วนมากนะ ส่วนมากก็จะจอดนอนกันนะครับถ้า ถ้าไม่รีบหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่างวันนี้คือผมออกสายไง ปกติงานเชียงใหม่จะออกไม่เกินประมาณสามทุ่มนะถ้าถ้าเลยสามทุ่มไปก็วิ่งลำบากนะครับ เวลาพักก็แทบจะไม่มีแล้ว เพราะว่าวิ่งเชียงใหม่อย่างน้อยๆต้องมีเวลาพักให้ตัวเองอย่างน้อยสามชั่วโมงครับ เวลาจอดเวลาจอดนอนนะไม่รวมเวลาพักนะ อย่างน้อยต้องมีประมาณสิบห้าชั่วโมงครับวิ่งครับ แต่ถ้าเราไม่จอดพักเลยก็ ประมาณสักสิบสิบสามสิบสองสิบสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่ก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่า ระยะเจ็ดร้อยโลเนี่ยต้องมีจอดพักบ้างแหละนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะขับไปให้มันได้ไกลที่สุดนะครับ คิดว่าน่าจะไปจอดอยู่แถว เลยนครสวรรค์ไปครับ ก็จะไปจอดอยู่แถวแถวนู่นแหละเกือบเข้ากำแพงเพชรนู่นแหละคิดว่านะครับ โอ้ถนนนะครับ ถนนที่เราวิ่งประจำแต่ก็จริงนะครับแต่ว่าพอมันมีฝนตกแล้วอย่างเงี้ยมัน เรากะไม่ได้แล้วว่า ว่ามันไปเหยียบตรงนี้แล้วมันจะไม่ลื่นนะครับมันจะไม่ มันจะไม่สะบัดนะครับ เนี่ยมัน แน่นอนไม่ได้ครับ ใจอยากจะวิ่งเลนกลางอยู่ ถ้างานออกสายก็จะวิ่งแบบลำบากแบบนี้แหละนี่จังหวะที่แบบถนนมันเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ อันตรายมากครับ พยายามอย่าไปฝืนมันนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นร่องครับปล่อยมันไปยกคันเร่งเอาครับ ยกคันเร่งแล้วก็ปล่อยให้มันไปครับ ขับรถเพลาเดียวเวลาฝนตกอย่างเงี้ยรู้สึกมันไม่มั่นใจยังไงไม่รู้นะ ไม่เหมือนสองเพลานะ รถสองเพลาเนี่ยมันให้ความมั่นใจกับเราเยอะมากเลยนะครับเรื่องการขับขี่เนี่ยนะ ถ้าให้ผมเลือกนะแต่ก่อนนะผมเคย ผมเคยอยากได้อยากได้มากเลยนะรถเพลาเดียวยกล้อเนี่ยนะแต่พอได้มาใช้ได้พอมาขับแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มัน มันสู้สองเพลาไม่ได้เลยอะนะครับสองเพลามันดีกว่าแทบทุกอย่างเลยไม่ต้องกังวลเรื่องหน้างานจะเป็นยังไงจะเข้าได้ไหมจะ ฝนตกแล้วจะ อาการรถจะเป็นยังไงนะเวลาเบรกก็ให้ความมั่นใจมาก มากๆเลยแหละนะครับ แต่นี่เป็นรถเพลาเดียวเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยเหมือน แล้วเวลาเราตั้งเบรกนะ เราต้องตั้งให้ สมมติว่ามันหมุนเป็นแก๊กใช่ไหม อ่าเวลาเราตั้งเบรกเราต้องล้อล้ออ่าล้อขับเคลื่อนเนี่ยเราจะต้องหมุนสักสมมติว่าเราจะตั้งสี่แก๊ก อ่าไอตัวที่เป็นล้อจักรเนี่ยตัวที่เป็นล้อขับเคลื่อนเนี่ยเราก็หมุนแค่สองแก๊กนะเอาแบบห่างแบบแค่ล้อไม่ติดนะครับเอาแบบแค่ไม่ติดอ่ะนิดเดียวเองนะนิดเดียวเองกับผ้าเบรกอ่ะนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็ไปตั้งล้อตามตั้งล้อตามเราต้องตั้งประมาณสี่แก๊กอ่ะมันถึงจะไม่ลากล้อเวลาที่เราเบรกอ่ะแต่ถ้าเราตั้งพร้อมกันเลยอ่ะตั้งแบบเสมอกันเลย อ่าล้อหน้าล้อหลังก็เป็นสี่แก๊กเท่ากัน เวลาเราเบรกแค่เบรกไฟแดงเฉยๆล้อก็ลากแล้วอ่ะครับล้อไอ้ล้อที่เป็นล้อล้อตามอ่ะ เบรกควันขึ้นเลยนะ เออมันก็ จริงๆล้อหลังเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
โมงแล้วนะครับตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับรอไปชั่วโมงนึงเต็มๆนะครับเมื่อกี้ผมเห็นรถพวกพี่ๆเขาคุยกันนะครับเขาบอกว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับไอ้ที่วังเจ้าตอนนี้ก็รถเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าก๊าซจะพอกันหรือเปล่านะก็เลยผมก็เลยตัดสินใจ รอตรงนี้แหละนะครับผมรอตรงนี้เพราะว่ามันจะแน่นอนกว่าเพราะว่าตรงนี้คือยังไงเราก็มีก๊าซเติมนะครับก๊าซเขาน่าจะใกล้จะหมดนะครับเขาก็เลยแบบไม่อยากจะอัดแรงดันเยอะนะครับก็เลยปล่อยไปทีละหัวนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะทันหรือไม่ทันนะครับผมถ้าไม่ทันยังไงก็คงจะต้องทำใจครับนอนเชียงใหม่อีกคืนนึงนะครับนอนเชียงใหม่อีกคืนนึงครับ ก็ยอมเสียเวลาเพราะว่ามันมันเป็นอย่างนี้ครับผม ขับรถก๊าซก็ต้องทำใจครับผมในเรื่องของพวกนี้เนาะนะครับบรรยากาศการรอคอยครับผมสำหรับการเติมก๊าซ เอ็น จี วี ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าเกิดมีอะไรก็รอติดตามกันคลิปหน้าครับผม ระหว่างต่อรอเติมก๊าซครับทุกคน ตอนนี้รอเติมก๊าซอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ปั๊ม เอ็น จี วี กำแพงเพชรนะครับ ก็ระหว่างรอก็ล้างหน้าแปรงฟันครับผม เพราะว่าวันนี้ปั๊มมีปัญหาด้วยนะครับ ปั๊มนี้เป็นปั๊มที่แบบสำคัญเลยนะ ถ้าไม่ได้ก๊าซปั๊มนี้ไปนี่ถือว่าต้นทุนเพิ่มมาเป็นพันเลยนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องรอนะครับ เพราะว่าไม่รอไม่ได้ครับ ไม่รอนี่ต้นทุนเพิ่มมาเป็นพันเลยครับ ก็ระหว่างรอก็เช็คนู่นเช็คนี่ครับ ตามภาษาครับ คนขับรถเก่านะครับ ก็ต้องขยันดูนะครับผม สอดส่องดูครับ เผื่อมีอะไรผิดสังเกต อ่า ผิดปกตินะครับผมจะได้แก้ไขกันที อาจจะได้แก้ไขกันทันเนาะ ประมาณนี้ครับผม รถบรรทุกนะผมว่าน่าจะทุกคันอยู่แล้วแหละ ไม่ว่ารถใหม่รถเก่าหรอก ต้องคอยเช็คแล้วก็ดูแลนะครับ โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ การรอนะครับ ระหว่างเติมก๊าซ ก๊าซนี่เติมได้ทีละหัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าเขาให้เติมทีละหัวนะ น่าจะแบบว่าก๊าซมันใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่า แล้วเขาจะเปลี่ยนถังนะครับ เปลี่ยนถังเอาเทรลเลอร์คันใหม่เข้าไปเนาะ โอเคครับผมทุกคน บ๊ายบายครับ